สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ด่านเจดีย์สามองค์นะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ ที่นี่เป็นโรงแรมที่ SunitJo พักเมื่อคืนนะฮะ ชื่อโรงแรมเป็นรีสอร์ทนะฮะสไตล์รีสอร์ทชื่อ Pagoda รีสอร์ท โฮเทลนะฮะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับ ด่านชายแดนระหว่าง พม่ารัฐพญาตองซูกับ ด่านเจดีย์สามองค์นะฮะ เป็นรีสอร์ทสร้างมานานแล้วครับ คุณผู้ชมบางท่านอาจจะเคยมาพักนะที่นี่ ก็นี่ครับเป็นลักษณะเป็นเรือนไม้นะฮะ เรือนไม้ก็น่าจะสัก20 ปีได้แล้วฮะ หรือจะกว่า 20 ปีด้วยซ้ำไปนะ ก็เป็นที่พัก ราคาไม่แพงมากนะฮะ ในละแวกนี้รู้สึกว่าจะมีแค่แห่งสองแห่งเองนะครับ แต่ที่นี่เขานิยมมาพักกันไม่ว่าจะเป็นพวกเซลล์ขายของหรือว่า จะเป็นนักท่องเที่ยวที่ว่าจะข้ามแดนไปฝั่งพม่านะฮะ ก็จะมาพักกันที่นี่นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะฮะโดยรอบนะครับพาโกด้ารีสอร์ทนะฮะ พาชมเดินด้านนู้นนะครับ ก็SunitJoก็มาที่นี่เป็นครั้งที่2แล้วนะฮะ ก็ ไม่ค่อยได้มานะแถวนี้มันค่อนข้างไกลนะครับ ก็SunitJoวันนี้ตอนเช้านะเวลาประมาณ 6 โมงกว่าแล้วจะ7 โมงเดี๋ยวจะข้ามฝั่งไปด้านนู้นนะครับ จะเข้าทางช่องทางพิเศษนะ ก่อนด่านเปิด ไม่แน่ใจว่าด่านเปิดหรือยังครับ ด่านอาจจะเปิดประมาณสัก8 โมงนะเดี๋ยวSunitJoก็ คิดว่าจะเข้าไปก่อนนะครับ ทางด้านช่องพิเศษนะฮะ ก็ ไปรัฐ พญาตองซูนะ เป็น การปกครองของกะเหรี่ยงนะ เป็นการปกครองของกะเหรี่ยง น่าจะเป็น ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็น ตะนาวศรีตอนเหนือนะครับ เป็นตะนาวศรีตอนเหนือก็คือเป็นด้านเหนือสุดแล้วของ รัฐตะนาวศรีนี้ก็กินเนื้อที่กว้างครับ ตั้งแต่ระนองคิดดูฮะ ตั้งแต่ระนองนะ ประจวบ ระนองประจวบ แล้วก็เมืองกาญนะ กินเนื้อที่กว้างมากนะครับ โอ้ระนองชุมพรด้วยนะ เขตระนองเขตชุมพรขึ้นมาทางด้านบนเนี่ยครับ ตั้งแต่ ขนาบภาคใต้ ขึ้นมาเลยนะ แล้วก็ติดฝั่งอันดามัน ยาวมาถึงนี่ครับ รัฐพญาตองซูก็ คือรัฐที่อยู่เหนือสุดนะครับ คุณผู้ชมดูในแผนที่นะ ก็จะเห็นนะครับ พญาตองซู ซึ่งอยู่ตรง ด่านเจดีย์สามองค์นะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่ครับ เป็นรีสอร์ทแบบนี้ฮะเรือนไม้นะครับ ก็ เขาจะออกแนวอนุรักษ์ไม้นะครับ เพราะสมัยก่อนนี่ไม้จะเยอะนะแถวนี้เขาเลยใช้ไม้มาทำ รีสอร์ทแต่ว่าเป็นแนวเปลือกไม้นะครับ ก็บิวด้วยเปลือกไม้นะ แต่โครงสร้างจริงก็เป็นปูนนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ นี่คือโรงแรมพาโกด้า รีสอร์ท โฮเทลนะครับ ด่านเจดีย์สามองค์ครับ กาญจนบุรี ขอบคุณที่ติดตามชมครับ อย่าลืมกดติดตามSunitJoด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชม Thanks for watching. Please subscribe me SunitJo Travel Channel in YouTube. Bye bye.